สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในรอบสัปดาห์นี้การงาน ราบรื่นดีหรือไม่ การเงินของท่านหมุนได้คล่องไหม แล้วความรักของท่านเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีตุลในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะคลุกอยู่แต่กับการทำงานค่ะ เรียกได้ว่างานตั้งแต่เช้า ยันดึกดื่น ใช้คำนี้ได้เลยนะ ท่านจะแต่งกับงานนะคะ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า เออ งานเยอะจริงๆนะ ข้อดีตรงที่ว่าท่านจะมี โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ จะมีคนเข้ามานำเสนองานให้กับท่าน ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ อ่ะ ถ้าฟรีแลนซ์มีโอกาสได้งานใหม่ แต่ท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะ จะเจอกับงานที่มองภายนอกดูเหมือนกับง่าย แต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากนะคะ ท่านใดที่จะรับงานต่อจากคนอื่น หรือมีใครนำงานมาให้ อย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ระวังจะเจอคนเอาเปรียบนะคะ งานมีปัญหาแต่ไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ หรือถ้าไม่ได้ออเดอร์เพิ่ม ได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่ม ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่ม ได้ขาย ได้กำไรดีในบางวันนะคะ ท่านใดใครขายไม่ได้ท่านขายได้ ท่านใดที่ ไลฟ์สด ทำงาน ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดเยอะๆ สัปดาห์นี้ท่านโดดเด่นในเรื่องการทำงานหาเงินนะคะ วาจาโดดเด่นค่ะ มีคำพูด มีข่าวดีจากการใช้คำพูด ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะได้รับข่าวดีนะคะ เหมาะแก่การยื่นเอกสารสำคัญค่ะ ทั้งเอกสารด้านการงาน เอกสารส่วนตัว เอกสารด้านการเงินนะคะ เพราะเป็นสัปดาห์ที่การทำงานของท่านค่อนข้างที่จะราบรื่น แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะจะต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ คือพูดได้ง่าย แทบไม่มีเวลาส่วนตัว ออกบ้านเช้า กลับบ้านดึกดื่น วันหยุดก็ต้องทำงาน หรือไม่ก็ต้องออกพบปะผู้คน ข้อดีนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่า อืม มีความสุขนะ กับการทำงานถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้าง บางอย่างอาจจะไม่ทันใจ อาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ท่านก็จะมีความรู้สึกลึกๆว่าอืม สัปดาห์นี้ท่านมีความสุขที่ได้ทำงานและจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานด้วยนะคะท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็ตามจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานจะได้ความรู้ใหม่หรืออาจจะมีการตัดสินใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะบางท่านก็ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะเช่น ขอให้ท่านแก้งานให้หรือเข้ามาขอคำแนะนำในสิ่งที่ท่านมีความรู้มากกว่าเขา คนนิยมชมชอบคนรักและเมตตา จะมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้ามีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนี่คือท่านในช่วง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคมค่ะเตรียมตัวรับมือกับงานได้เลยนะคะวางแผนการทำงานให้ดีๆสัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะสนุกกับการทำงานนะเพราะว่างานมีมาทุกรูปแบบงานง่ายก็มา งานยากก็มา งานแก้งานซ่อมก็มีนี่คือสไตล์การทำงานของท่านลุยสู้ เพราะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะในเรื่องของการเงินนะคะในรอบสัปดาห์นี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการหาเงินนะคะเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องพูดจาเป็นเงินเป็นทองคือพูดได้ง่ายเงินไหลมาเทมาโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานบริการนะคะท่านใดที่ใช้คำพูดในการทำมาหากินมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทองกับท่านบางท่านนะคะจะแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการเงินสำเร็จด้วยค่อนข้างที่จะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือเลยทีเดียวมีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนท่านใดที่ รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะ ระวังการ รับงานนิดนึงแต่ข้อดีก็คือว่าสัปดาห์นี้นะคะหายห่วงนะ เหนื่อยแน่นอนงานเข้ามาเยอะมาก แต่รายรับบางงานนะคะบอกได้เลยว่าเป็นกอบเป็นกำ อืมงานของท่านเข้ามาเยอะ รายรับเยอะตามแน่นอนที่ผ่านมางานเยอะแต่ไม่ค่อยจะ คุ้มค่าเหนื่อยแต่สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ท่าน งานเยอะรายรับมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนอุปถัมภ์มีคนสนับสนุนมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะว่าค่อนข้างที่จะมีข่าวเอ่อเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโชคดีกว่าอีกหลายๆราศีเลยทีเดียวนะคะโดดเด่นมีดวงได้เงินพิเศษได้ช่องทางใหม่ ค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มมีคนช่วยเหลือดีในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหา ใช้คำว่าน่าอิจฉาเลยก็ได้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องนะคะค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะจะได้ใช้เงินไปกับบ้านรถด้วยนะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านโดยในขณะเดียวกันบ้านและรถก็จะให้โชคให้ลาภนะคะถ้าท่านกำลังดำเนินการเรื่องบ้านและรถไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านและรถเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรค่าใช้จ่ายหมดไปกับการเดินทางนะคะ บ้านรถหรือว่าคนในครอบครัวหรือบางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ เออโดยภาพรวม มีดวงได้สิ่งของที่ท่านอยากได้ด้วยนะและจะเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสำหรับท่านนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองการไกลนะบริหารจัดการเงินได้ดีเป็นนักวางแผนเลยล่ะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับนักลงทุนนะหรือท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านอาจจะหมดเงินไปกับการสต็อกสินค้าซื้อสินค้าเข้าร้านนะคะ หมุนเงินได้ค่ะ มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะแต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ต่อมาด้านความรักความรักสำหรับคนโสดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะท่านไม่ค่อยมีเรื่องหนักอกหนักใจมากนักหรอกในรอบสัปดาห์นี้ถึงจะมีเรื่องอึดอัดใจก็จะเป็นเรื่องงานนิดๆหน่อยๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคนทำงานนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขจะได้เดินทางไปมานั่นมานี่กับคู่ครองคนรักหรือบุตรหลานนะคะจะนำข่าวดีมาให้นำพลังบวกมาให้กับท่านหากที่ผ่านมานะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าท่านและคู่ครองนะคะงอนกันบ่อยมากสัปดาห์นี้ท่านจะสังเกตได้เลยว่าอืมไม่ค่อยงอนกันนะ จะได้ช่วยเหลือก็ อาจจะได้ช่วยเหลือกันในบางเรื่องด้วยท่านอาจจะได้ช่วยเหลือคู่ครองหรืออาจจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างทำคือมีการเซอร์ไพรส์คนในครอบครัวจากตัวของท่านนั่นเองนะคะโดดเด่นค่ะ มีปัญหาอยู่บ้างแต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆโดยภาพรวมท่านค่อนข้างที่จะสบายใจมีความสุขนะคะสัปดาห์นี้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ